เนื้อหา ความหมายผักสวนครัว ประเภทผักสวนครัวและการปลูกผักสวนครัว ผักสวนครัวหมายถึง พืชที่ปลูกสำหรับใช้บริโภคในชีวิตประจำวัน ภายในครัวเรือน ใช้พื้นที่ปลูกไม่มาก ประเภทของผักสวนครัวมี 5 ประเภท 1. ผักที่ใช้รากและหัวเป็นอาหาร เช่น หัวหอม หัวไชเท้า 2. ผักที่ใช้ดอกเป็นอาหาร เช่น กะหล่ำดอก ดอกแค 3. ผักที่ใช้ฝักเป็นอาหาร เช่น กระเจี๊ยบเขียว 4. ผักที่ใช้ผลเป็นอาหาร เช่น มะเขือเทศ ฟักทอง 5. ผักที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร เช่น ผักบุ้ง สะระแหน่ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่า ผักสวนครัวคืออะไร
ผักสวนครัว สวัสดีจ้า เพื่อนๆรู้ไหมจ๊ะว่าผักสวนครัวคืออะไร ระหว่างพืชที่ปลูกไว้ประดับบ้าน หรือพืชที่นำมารับประทานเป็นอาหาร ใช่แล้วจ้า ผักสวนครัวคือพืชที่ปลูกในบริเวณบ้าน เพื่อนำมารับประทานเป็นอาหาร ซึ่งเราสามารถรับประทานได้ทั้งแบบสดๆ หรือจะนำไปปรุงเป็นอาหารก่อนรับประทานก็ได้ เพื่อนๆ ลองเดาดูสิจ๊ะ ผักชนิดไหนที่เรามักจะรับประทานสดบ้าง แตงกวาสามารถรับประทานสดได้ไหมจ๊ะ เก่งมากจ้า แตงกวาสามารถรับประทานสดได้ ถั่วฝักยาวสามารถรับประทานสดได้ไหมจ๊ะ เก่งมากจ้า ถั่วฝักยาวสามารถรับประทานสดได้ นอกจากนี้ ผักสวนครัวหลายชนิดยังเป็นพืชสมุนไพรใช้รักษาโรคได้ เพื่อนๆลองทายดูนะจ๊ะ ว่าสรรพคุณเหล่านี้เป็นของผักสวนครัวชนิดใด บำรุงหัวใจ บำรุงเลือด ขับสารพิษ ป้องกันมะเร็ง ถูกต้อง หัวหอมใหญ่นั่นเอง ช่วยเจริญอาหาร กระตุ้นน้ำย่อย บำรุงร่างกาย รักษาโรคพยาธิในลำไส้ ถูกต้อง พริกนั่นเอง บางคนก็นำผักสวนครัวมาปลูกเป็นรั้วกั้นเขตบ้าน เช่น ต้นกระถิน ชะอม และบางคนก็นำผักต่างๆ มาใส่กระถาง เพื่อตกแต่งแนวรั้วให้สวยงาม จึงมีคำพูดที่ว่า ผักสวนครัวรั้วกินได้ ประเภทของผักสวนครัว เราสามารถแบ่งผักสวนครัวตามลักษณะของส่วนต่างๆ ที่นำมาประกอบอาหารได้ 5 ประเภท ได้แก่ 1. กินหัวหรือราก เช่น แครอท 2. กินดอก เช่น กะหล่ำ 3. กินฝัก เช่น กระเจี๊ยบเขียว 4. กินผล เช่น มะเขือเทศ 5. กินใบหรือลำต้น เช่น สะระแหน่ โอ๊ย ผักเหล่านี้น่าจะอยู่ประเภทไหนนะ เพื่อนๆช่วยจัดผักใส่ตะกร้าทีนะจ๊ะ ผักบุ้งกับผักชี อยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ถูกต้องแล้วจ้า มะเขือเทศกับแตงกวา อยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ถูกต้องแล้วจ้า ถั่วฝักยาวกับถั่วลันเตา อยู่ตะกร้าไหนดีจ๊ะ ถูกต้องแล้วจ้า เพื่อนๆเก่งมากเลยจ้า แต่เอ แล้วถ้าเราจะปลูกผักสวนครัว เราควรเริ่มจากอะไรก่อนนะ ระหว่าง เตรียมดิน การเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสำหรับการปลูกพืช ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของพืชที่ปลูก หรือเพาะเมล็ด การนำเมล็ดพันธุ์พืชที่คัดเลือกแล้ว มาปลูกในกระบะเพาะ แปลงเพาะ หรือภาชนะต่างๆ จนกระทั่งเมล็ดงอกเป็นต้นกล้า